สวัสดีครับ มาพบกับบอยอีกแล้วนะครับ กับเพจนิสสัน OK-DEE เดี๋ยววันนี้บอยจะพามาชมนิสสันเทอร่านะครับ ก่อนจะมาชมรถนะครับ บอยฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ส่วนโปรโมชั่นเดี๋ยวบอยจะแจ้งไว้ท้ายคลิปนะครับ กับเทอร่าสองคันนี้เลย คันนี้จะเป็นรุ่น vl นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ราคารถจะอยู่ที่ล้านสี่เก้าเก้านะครับ ส่วนคันนี้เป็นรุ่น E นะครับ ราคารถจะอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับ ส่วนคันสีขาวนะครับ คันนี้จะเป็นกระจังหน้าเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ส่วนคันดำจะติดตั้งชุดแต่ง Midnight Package ให้นะครับ เดี๋ยวบอยจะมารีวิวคันรุ่น E นะครับ สีดำนะครับ เดี๋ยวตามมาเลยนะครับว่า Midnight Package กับคันสีดำรุ่น E เป็นอย่างไรบ้าง ตามมาเลยครับ ครับผมเริ่มจากด้านหน้าเลยครับ ด้านหน้าตัว Midnight Package ก็จะเน้นโทนดำนะครับ เป็นกระจังหน้าสีดำ บอยติดตั้งโลโก้สีแดงให้ด้วยนะครับ มาพร้อมตัวหนังสือเทอร่าสีดำ แล้วก็ตัวครอบไฟตัดหมอกก็เป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวบอยพามาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ครับผมด้านข้างนะครับ ตัวครอบด้านข้างก็จะเป็นสีดำด้วยนะครับ ถัดมานะครับ ตัวเบ้ากันรอยมือเปิดนะครับคันนี้เป็นลายแคปบ้านะครับ ติดตั้งให้ลูกค้าด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกค้าเป็นรอยนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ตัวกันศาสตร์กันศาสตร์ติดตั้งให้ลูกค้าด้วย เดี๋ยวบอยพามาดูด้านในกันต่อนะครับ ว่าด้านในเป็นอย่างไร ตามมาครับ ตัวด้านในนะครับ รุ่น E นะครับ จะเป็นเบาะผ้านะครับ คันนี้บอยติดตั้งเบาะหนังให้ลูกค้าด้วย ตัวเบาะหนังลูกค้าสามารถสามารถเลือกแบบเลือกลายได้ เลือกสีที่ชอบได้เลยนะครับ มาดูด้านท้ายกันต่อครับ นี่เลยเบาะหนังครับผม คันนี้ลูกค้าจะเลือกสีออกโทนสว่างหน่อยครับ ด้านหลังด้วย ตัวเบาะหนังนะครับ ติดตั้งให้ทั้งคันนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่ง ลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกแบบเลือกลายได้ครับ จะเป็นแบบสีล้วนก็ได้ เป็นทูโทนก็ได้ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ รุ่น E Midnight Package พร้อมเบาะหนังนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ชมรถกันแล้ว โปรโมชั่นนะครับสำหรับเทอร่าใช้เงินเริ่มต้นในการออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หรือลูกค้าเลือกรับเป็นแบบดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ หรือเลือกรับเป็นแบบส่วนลดก็ได้นะครับ ส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสน บาท ลูกค้าชอบโปรแบบไหนสนใจแบบไหนสามารถทักมาสอบถามทางเพจนิสสัน OK-DEE ได้เลยนะครับ ทางเรายินดีดูแลยินดีให้บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวแต่งแนวไม่แต่งเนี่ยครับได้หมดทักมาได้เลยครับ ทางเรายินดีดูแล ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนคลิปหน้าเป็นรุ่นไหนโปรอะไรมาติดตามกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ